โลวันละ120แล้วปะ
20 บาทอะเอามาเลย
120,000
เออก็ต้องระบุให้ชัดเจนดิควาย
อยากหาเช่าปะ
รถดูดเหรอ
ใช่ มี9 คันปล่อยเช่า เอาปะ
อยากได้วะ
แกแม่งปล่อยเลยอ่ะไอ้เหี้ยแถมน้ำมัน
ไอพัดพร้อมวัดไหมเนี่ยสวัสดวัดไม้11
ได้หมดพี่ได้หมด
นั่น
ปื้มเลยปื๊ดมันลงแล้วนะ
ราคาเติมแล้วครับพี่ต้มจืด
ไปลองมันยิงดิ
เลยงั้นเลยกดงานกดงานแล้วบอกกดงานแล้วบอก
ผมไม่มีครับ
กดงานแล้วบอกกดงานแล้วบอก
เดี๋ยวกูบอก
เคมีคนงัดเปล่าเดี๋ยวไปงัดให้
โอ้ห่วยไอ้เหี้ยตีมึงวิ่งมาบังกูทำไมวะ
ไปดูกัน
ดิเฮ้ย ยิ้มอย่างอีโก้ดิ ไปห่วงแต่เล่นนี่เพื่อนหน่อยเฮ้ย พี่โนตาย พี่โนตาย
เหี้ยตายเพราะกู ไอ้เหี้ย โอ้
เหรอเป็นตัวชุบไอ้หน้าร้านหน้าร้านชุบหน้าร้านชุบตีแปดขาว ไอ้ตีแปดชมพูอ่ะ
ไอออนตายไกลนะ
ถอย
เป็นไร
ไอ้เหี้ยแฟง
แฟงไง
ไอ้แฟงมึงยังไงเนี่ย
มีเป็นครั้งที่สองนะเอ้ยเดี๋ยวกูช่วยเล่นเลย
กูอยู่ไหนวะ
มาติน บอกติงเข้าวอดิ
ย้อนไปไหมเนี่ย
พี่บอกละ
มาพี่เป๊ปไปเลย
นี่ร้านนี้เรางัดยังอ่ะยังใช่ไหม
โดนเตะตกรถเหรอ
อันไหนนี่มีอีกไหมนี่
หกศูนย์งัดยังนี่
สุดเคลียร์แล้วในเมืองเคลียร์หมดแล้ว โอเคโฮมโปรเริ่มงัดเป็น29โฮมโปร
โฮมโปรมูฟไปไหนต่อเปิดหรือไม่มูฟ
แล้ววะแล้วดิ
อันนี้คือ OTR หรือ OTR
OTR มีใครกันนะ
ก็เดี๋ยวเซตโฮมโปรไปก็ได้งั้นนะ
ไปโปรไปแล้วดิ
มาตินโดนเตะตกรถใช่ปะ
Yes yes yes
ไปถามนายกดิทำไอ้ไปถามพีพีทำได้ปะ
ไงว่าทีมตกรถคือมันลงมาปุ๊บมันก็ขึ้นรถมาตินแล้วถีบมาตินใช่ไหม
ไม่มันถีบมอไซค์มาติน
เตะมาตินตกมอไซค์ ปกติมันต้องยิงไม่ใช่เหรอ ทีอาต่อเลย
แฟง ใครแหบพี่แฟงไปวะนั่น
ข้างหลังนะอยู่ข้างหลัง
ลงไปงานทางผมเลยพี่
ไปไหน
อยู่แถว OTR ป่ะน่ะ
ร้านเติมละ
เก่งไม่ได้ลงนะบอกก่อน OTR เติมแล้วล่าสุด
เดี๋ยวผมลง กลับบ้านไปเอาเงินหน่อยดิ พี่เก่ง
พี่เป๊ปมึงมีอาวุธอะไรบ้างวะกูอยากรู้ว่ะ มาเป๊ปซี่
ไอ้มีดปืนแค่นั้นแหละไม้ห้า
สบายจัด
สวะดีเฮียเทียมันต่ำจัดเลยตอนเนี้ย แต่เล่น dagger ก็พอแล้ว
มึงช่วยบอกกูทีว่าการเสียสละของกูเมื่อกี้ทำให้มึงได้กลายเป็นโมทิวของร้านเมื่อกี้
ไม่มันทำให้ชนะ กูว่า
ตายไกลจังเอาเมื่อกี้
ไม่งั้นมันก็ไม่จบไม่สิ้นสักทีไงตัวนั้นอะ
หลังร้านนะหลังร้านนะ
แม่งไม่มีใครช่วยกูปิด เล่นหลังร้านนะ
ปืนหน่อยดิใครมียากันอะ
การล้วงปืนหน่อยดิกินยาการล้วงปืนหน่อย
ผมร้องให้ผมร้องให้
อยู่ข้างบนปืนอยู่บนหลังคา
เฮ้ยมันมีแลกเงินปะ
ผมจะขึ้นไปข้างบนนะ
เป็นตางล่างไอ้อันนี้หน่อย
ไปรอแลกเงินวะ
มี
ชุบมาชุบหน่อยตีเดี๋ยว
รอแลกเงินก่อน
อ๋อไอ้เหี้ยเราหมดเหรอเนี่ยไอ้เหี้ยเราหมดเหรอวะ
แลกไหนดี
แลกตัวช้า
วิน มันงัดร้านเสร็จเดี๋ยวเราก็ต้องธนาคารใช่ป่ะพี่เบิร์ด
ใช่ตู้ขึ้นธนาคาร มีแลกเงินด้วย
เออเอาไว้ วิน สั่งธนาคารไปส่งหน่อยได้ปะได้
ไปวางรถเหรอพี่
ครับ วันนี้ไปเปลี่ยนไปวางที่อื่นนะ
สนับไปจับ ตายเยอะข้างบน สนับต่อยเลย สนับจับไปเลยเดี๋ยวกูชุบให้
ไปรอแลกเงินตรงไหนบ้างอ่ะฮัลโหลจากคนแลกเงินก่อน
พี่อยู่กลางเมืองพี่อยู่กลางเมือง
พี่ถือเงินไหมพี่อ่ะ เราต้องมีคนถือเงินเพิ่มนะ
โทษไปไหน
ก็นน
ขอบคุณนะพี่ขอบคุณครับ ขอบคุณนะพี่ขอบคุณสำหรับทุกคำชมครับพี่
หาไม่
หวังว่าทุกคนจะไม่ลืมผม แล้วแต่อะเสียงตุ๊บตับตุ๊บตับข้างบนอย่างเยอะอะ
ไปธนาคารล่างเลยพี่เป็ด รถมึงไม่มีใครถามหามึงเลย
เอามันปล่อยมันไป
ตัว แล้วก็แลกสี
ที่ตายกันไวเกินไอ้เหี้ยกูงัดออกมาตายห่าสี่30
แดงแกงนะไอเบสเดี๋ยวมึงรอแสนหนึ่งที่กู ก็วิบากเปิดช้านะตอนนี้วิบากไม่มีคนงัดนะ
เอาข้างล่างก็ได้
ข้างล่างก่อน
โดอยู่ไหนวะโฟโด อยู่ไหนวะ
พี่เป๊ป พี่เป๊ปอยู่ปะพี่เป๊ปไปหยิบหนึ่งอันไว้ก็ได้พี่เดี๋ยวรอข้างล่างใกล้เสร็จเดี๋ยวพี่ไปรีบไปกดวิบากเนี่ย
อาคุกอ่ะ
ไอ้นั้นพี่ไปหยิบเอาไว้ก็ได้
งั้นพี่ไป แวะหยิบเลเวลเทซายแล้วพี่ไปรอวิบากเลยไหมหรือไง
เออก็ได้
เป๊ปเขาปรับคนละล้านใช่ไหมนี่เป๊ป เป๊ป
เออ ใช่ ไม่มีต้องจ่าย
หายลืม หายลืมอ่ะ
ครบ3กิจกรรมอ่ะ1 ล้านอ่ะ
นี่ผมโดดงานไปแล้วเนี่ยพี่ชาย
พี่อันทุ่มครึ่งพอดีบอกทุกคนเข้าวอลดิ
มึงหายพรุ่งนี้มึงก็โดนไอ้เจอล้านหนึ่งอ่ะ
ใครไม่เข้าวอลบอกหน่อยนะ ชื่อแปลกมีแค่พัดกับอ้อนเนาะ
แต่ว่า กิจกรรมผมก็มาแล้วไงพี่ชาย
แม่บายนั่นคือพัดเนาะ
ใช่ใช่
โอเคโอเคพัดกับอ้อนพี่จำไว้แล้ว วันนะกูแคปแล้วนะ25 26คนเนี่ยรวมตัวกูเองเนี่ย
เดี๋ยวพี่ชายไม่ได้มันนูนนั่นน่ะนานจัด
โฟโดโฟโดโฟโด
แค่ไอเป็ดไอจูดาไอต้า
สวัสดีครับน้อง
1 ล้าน เป็นคนเรียกเก็บตังค์นะน้องถ้าใครครบ3กิจเดี๋ยวพี่ส่งชื่อให้โอเค
เฮียเป็นว่ามึงมานี่ดิเฮียมึงไอสัตว์โบยเหรอ
โอเคไหมเนี่ย
ไอสัตว์มึงโบยเหรอ
มาตินตอนนี้ว่างไปถามทีซีก็ได้นะ
เฮียมึงโบยเหรอ
โอมเลยเฮียมันเตะมาติน
วิบากใครงานอะไม่ใช่เป๊ปใช่ไหม
กูกำลังมาหยิบที่งัดไม่ทันแล้วใช่ไหม
มีคนเริ่มงานแล้วโอเค วิบากก็ได้เป๊ปจะได้แบบเออ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ไม่บาก
หานอยู่ไหนวะ หาน เนี่ย
เคยแต่โดนยิงนะมอไซค์อ่ะ
อะไรนะพี่หานเนี่ย
กระพัดอยู่ไหนวะ
ตั้งใจเป็นเดินไปเตะเลยนะ
เอ้ยตบเขาลงรถได้เลย เขาบอกมาอย่างนี้
ขึ้นรถเขาไปถีบก็ได้นะ
ถ้ามันไม่ล็อกอ่ะจะจอดอยู่หน้าร้านแล้วลุกขึ้นไปถีบแม่งอ่ะ
มาวิบากแล้วเนี่ยไม่เห็นมีใครเลยพี่
กันอยู่ข้างในแฟงลงมาเลยกูมาลงมาไอออนแล้ว
เฮียมึงนี่มันโง่จริงไอ้แฟง
ไปเติมไหมพี่
อะฮะอะไรนะพี่ออน
ลูกกระสุนมึงเยอะ
นี่ ใครยิงวะ
เป๊ปมันอยู่สองคนเป๊ป
ออนมันยิงมันลืมลำเลย
ตีใครทีซีใครเป็นคนบอกอ่ะจด
สวดมันหน่อยดิมึงเอาปืนสวดมันดิ
เวลามีปัญหาจะให้เขารับผิดชอบเลยเขาบอก
ขาวหัวเขียว ไปทีซีไม่ชอบหัวเขียววะไม่เข้าใจวะ
หัวเขียวชื่อโดนัทหัวเขียวชื่อโดนัท
บอกแขนขาวนะใช่ไหมพี่
มันมีหัวเขียวคนเดียวทีซีมีหัวเขียวคนเดียว
ไม่มีใครหัวเขียวแต่
ชอบนะหัวเขียวเนี่ย
ไอ้ฟาโดไอ้ฟาโดมึงบอกดิบอกไอ้เก่งการเนี่ยบอกก็มึงก็เหม็นเขียวอ่ะมึงไม่ได้หัวเขียวแต่มึงเหม็นเขียวอ่ะ
ยังไม่เล่นตู้ไหนนะเขายังไม่เล่นตู้ไหน
หมดหรือหมด
ไปหารจะไปด้วยกันนะ หารไปด้วยกันนะหาร
เบ๊ขับมา